สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับสิทธิ์ฟิชชิ่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาตีเหยื่อปลอมชายฝั่งเหมือนเดิม มากับช่างนุกนะครับ บรรยากาศรอบๆครับ น้ำ เริ่มใสมากแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ นี่ไง ไล่ลูกปลาอยู่ข้างตรงนี้ มาตีป๊อปหน้าหาดนะครับ ไซส์นี้เพไม่มีไซส์เล็กเลยหน้าหาดนี้ หน้าหาดนี้ไม่มีไซส์เล็กเลย ไม่ค่อยเห็นนะ โอ้ยนั่นสามสี่โลเลย ปลาสากมันกัดยังไงครับ ขาดไม่กลัวกลัวไม่เดิน ถ่ายติดในกล้องไหมไม่รู้เมื่อกี้ สามสี่โลติดไอ้ตัวนั้นนะ ไม่รู้ตันเห็นไหม ผมหันหน้าไปข้างหน้านี้ไม่ได้ดูข้าง โอ้ยโดนเลยครับ โดนเลยครับคุณผู้ชม สากนะครับ <coughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคิดว่าปล่อยปล่อยมันนี่ปลาไปต้องข้างหลังกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาขึ้นเลย
นู่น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 
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป โอ้ยโอ้ย โอเค โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชม ปล่อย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 นั่นเลยเฮ้ย
ไปเลย
ไอ้ยา โอ้ย
โอ้มองไกลๆตัวเล็ก
เอ้ยสี่ห้าโลนี่
นะครับ
หันหันเดียวก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
หันเดียว
สี่สิบห้าพอดี
นี่นะครับ ช่างนกโดนเลยครับปลาสากครับ สี่ห้าโลครับตัวนี้ ดูเหยื่อครับดูเหยื่อ
เหยื่อจีน
เหยื่อจีนหางใบพัดนะครับ
ป๊อปเปอร์ไม่นะ
ปราบปราบปราบมาเยอะครับ
กันที่ใช้ลอกที่ใช้กันธรรมดาครับ
ไม่สกอร์เปียนนี่ครับ กับเหยื่อกับตัวเนี้ยดูตัว ดูใกล้ เฮ้ย อย่างสวยครับ นี่นะครับโอเคครับ กับหมายชายฝั่งนะครับ ชายฝั่งเขาหลักครับ กัดดีจริงไอ้ตัวนี้นะ
บังทึกครับ หลังมือ นาฬิกาปุ๊บพอดี สี่สี่สิบสี่สิบห้าแต่ว่าปุ๊บสี่สิบห้า
อ๋อ เดี๋ยว
ทำไมสู้ไม่ค่อยรอดเลย
ไม่ไม่ทันได้สู้ <laughs> อัดอย่างเดียวนะ
รอดรอดรอดกัดรอดเว้ย
เหนียวไอ้คันคันนี้นะ เออกัดเหยื่อใบพัดนี่ดีจริงไง ใบพัดตัวนี้นะ เหยื่อ
จีน
เหยื่อจีนครับปราบมาเยอะครับกระพงแดงกระพงขาว กระพงแดงกระพงขาวคลองธรรมชาตินะครับ โดนมาเยอะ วันนี้มาเจอสัตว์ใหญ่ครับ สัตว์ประหลาดนะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบทริปกันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปทำงานประจำกันต่อ นี่ครับผลงาน ช่างนุก กับปลาสากไซส์สวยนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราครับ
เจอกัน เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ